สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Feroz Auto วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับหนึ่งในรถ SUV สุดหรูระดับเรือธงจากค่าย BMW ที่ไม่ได้มีแค่ความใหญ่โตเท่านั้นแต่ยังเปี่ยมไปด้วยความหรูหราเทคโนโลยีล้ำยุค และสมรรถนะที่ทรงพลังนี่คือ BMW X7 รุ่นล่าสุดที่ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็ยากจะละสายตา เริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอก BMW X7 มาในสไตล์ที่โดดเด่นตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นด้วยกระจังหน้าตาคู่ขนาดใหญ่ ที่เป็นเอกลักษณ์ของ BMW ซึ่งในรุ่นใหม่ล่าสุดนี้มาพร้อมกับไฟเรืองแสง Iconic Glow ที่เพิ่มความล้ำสมัยและความหรูหราให้กับด้านหน้ารถอย่างมาก เมื่อประกอบกับไฟหน้าแบบ Split Headlight ที่แยกส่วนอย่างมีดีไซน์ทำให้ด้านหน้าของ X7 ดูล้ำอนาคต และน่าเกรงขามในเวลาเดียวกัน ด้านข้างตัวถังของ BMW X7 ถูกออกแบบให้ดูแข็งแกร่งและมั่นคงเส้นสายที่ลากยาวจากด้านหน้าถึงท้ายรถช่วยเสริมมิติให้รถดูยาวขึ้นล้ออัลลอย มีให้เลือกตั้งแต่ขนาด 21 ไปจนถึง 23 นิ้ว ในรุ่น M Sport พร้อมด้วยเบรกแบบ M ที่ดูเท่และเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่กระจกมองข้างมีดีไซน์เพรียวพร้อมระบบพับอัตโนมัติ และไฟเลี้ยวแบบเลดที่สวยงาม เมื่อมองจากด้านหลังจะพบกับดีไซน์ที่เรียบแต่หรูไฟท้ายเลดแนวยาว พร้อมแถบโครเมียมเชื่อมทั้งสองข้างเพิ่มความกว้างให้รถ และยังมีดีไซน์กันชนหลัง ที่แข็งแกร่งพร้อมท่อไอเสียคู่ให้ความรู้สึกสปอร์ตแต่หรูหราในเวลาเดียวกันไม่ว่าจะมองจากมุมใด BMW X7 ก็สื่อสารถึงความเป็นรถยนต์ระดับพรีเมียมได้ชัดเจน เมื่อเปิดประตูเข้ามาด้านในห้องโดยสารความหรูหรา ก็ยังคงเด่นชัดเบาะหนังแท้คุณภาพสูงถูกเย็บด้วยความประณีตพร้อมระบบระบายอากาศ และฟังก์ชันอุ่นเบาะเบาะแถวแรก และแถวที่ 2 สามารถปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง และมีระบบจดจำตำแหน่งส่วนเบาะแถวที่ 3 ก็ให้พื้นที่พอเหมาะสำหรับผู้ใหญ่ใช้งานได้จริงไม่ใช่แค่ตกแต่ง แดชบอร์ดหน้ารถดูทันสมัยและหรูหรามาพร้อมจอดิสเพลย์ที่รวมหน้าจอความละเอียดสูงสองจอเข้าไว้ ด้วยกันหน้าจอฝั่งผู้ขับขี่ขนาด 12.3 นิ้ว และหน้าจอกลาง Infotainment ขนาด 14.9 นิ้ว ระบบทั้งหมดขับเคลื่อนด้วยซอฟต์แวร์ MUI 8ซึ่งสามารถควบคุมได้ทั้งผ่านระบบสัมผัสปุ่มหมุนในไรและการสั่งงานด้วยเสียง BMW บรรยากาศภายในห้องโดยสาร BMW X7 ยังมีไฟ Ambient Light ที่ปรับสีได้หลากหลาย เพิ่มความหรูหราและสร้างบรรยากาศยามค่ำคืนระบบเสียง Harman Kardon หรือ Bowers Wilkins ที่ให้รายละเอียดเสียงชัดเจนทุกมิติประกอบ กับระบบแอร์แบบ 5 โซนแยกอิสระทำให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งได้รับความสบายอย่างเต็มที่ ระบบการสะเทือนของ X7 ก็ถือว่าเป็นจุดเด่น เพราะใช้ระบบถุงลมแบบ Adaptive Suspension ซึ่งสามารถปรับระดับความสูงของรถได้ทำให้ขับนุ่มในเมือง และลดตัวถังเมื่อต้องการความมั่นคงบนทางความเร็วสูงนอกจากนี้ยังมีระบบ Interactive Steering ที่ช่วยให้วงเลี้ยวแคบลงในการขับขี่ในเมือง และมั่นคงมากขึ้นในความเร็วสูง ในด้านของขุมพลัง BMW X7 มีให้เลือกหลายรุ่นโดยรุ่น xDrive 40i ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบขนาด 3.0 ลิตร Twin Power Turbo พร้อมระบบ Mild Hybrid 48V ให้กำลังสูงสุด 381 แรงม้าแรงบิด 520 นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กม.ชั่วโมง อยู่ที่ประมาณ 5.8 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถขนาดใหญ่ระดับนี้ แต่ถ้าคุณต้องการความแรงขั้นสุด BMW ก็มีรุ่น M60i xDrive ที่ใช้เครื่องยนต์ V8 ขนาด 4 4 ลิตร Twin Turbo ให้กำลังสูงสุด 530 แรงม้าแรงบิด 750 นิวตันเมตร พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ xDrive และเกียร์ Steptronic 8 Speed ที่ตอบสนอง ได้แม่นยำและฉับไวสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กม.ชั่วโมง ได้ภายในเวลาเพียง 4.7 วินาทีเท่านั้น ด้านความปลอดภัย BMW X7 ให้มาครบไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive ระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเตือนจุดอับสายตา และกล้องมองรอบคัน 360 องศา พร้อม Parking Assistant Plus ที่สามารถจอดรถอัตโนมัติได้ทั้งแบบขนานและเข้าซอง เมื่อพูดถึงราคาของ BMW X7 ในประเทศไทย รุ่นเริ่มต้น xDrive 40i M Sport ราคาอยู่ที่ประมาณ 6.5 ล้านบาท ส่วนรุ่น M60i xDrive ซึ่งเป็นตัวท็อปจะอยู่ที่ประมาณ 9.9 ล้านบาท ซึ่งราคานี้รวมออปชั่นและการรับประกันจากทาง BMW Thailand แล้วสำหรับคนที่มองหารถ SUV ขนาดใหญ่ที่สามารถใช้ได้ทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ที่สำคัญต้องการความหรูหราในทุกจุดการขับขี่ที่มั่นใจ และเทคโนโลยีล้ำสมัย BMW X7 คือคำตอบที่ชัดเจนรถคันนี้เหมาะสำหรับทั้งครอบครัวหรือผู้บริหารที่ต้องการความภูมิฐานควบคู่กับความแรง ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง Feroz Auto ไว้ด้วยนะครับแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ